ความสวยงามลึกลับและน่าค้นหา เป็นเสน่ห์ของท้องทะเลที่ไม่ว่าจะอยู่ในธรรมชาติ หรือส่งแรงบันดาลใจมาเป็นลวดลายบนผืนผ้า ก็ยังดึงดูดผู้ชมจนไม่อาจละสายตา และยิ่งชวนให้คนรักผ้าหลงไหล เมื่อคอลเลกชัน The Pelagic ทั้ง 21 ชุด ทั้งหมดตั้งต้นมาจากไอเดียงานเขียนลายบาติกของภาคใต้ โดยฐากร ถาวรโชติวงศ์อาจารย์ภาควิชาการออกแบบเครื่องแต่งกาย คณะมัณฑนศิลป์ มหาวิทยาลัยศิลปากร สร้างเทคนิคบาติกแบบใหม่ ด้วยการเปลี่ยนงานเพ้นร้อนด้วยเทียน เป็นงานย้อมเย็น ที่เย็นถึงใจ เพราะใช้น้ำแข็งเป็นตัวทำละลายสี ให้เกิดการออสโมซิสสีผ่านใยผ้า หรือจะเป็นการโรยสีบนผ้าแห้งแล้วฉีดด้วยฟอกกี้ แค่นี้ก็จะได้พื้นผิวผ้าเหมือนคลื่นน้ำ ไม่เพียงความงามหากอาจารย์นักออกแบบยังคิดไปถึงการสร้างสรรค์อย่างยั่งยืน
Paint บนผ้ายืดโดยที่ไม่ต้องใช้เทียนเลย เพราะว่าเรื่อง sustain เนี่ยเรามองว่าเทียนเนี่ยเป็นอุปสรรคหนึ่งในการดำรงชีวิต เพราะว่าผู้ประกอบการที่สูดเทียนเข้าไปทั้งวันเป็นระยะเวลาหลาย ๆ ปีเนี่ยเขาจะมีปัญหาทางเดินหายใจ เพราะมันเข้าไปสู่ทางเดินหายใจอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราลองคิดเทคนิคที่มันเขียนเทียนน้อยลง ใช้เทคนิคสีมากขึ้น ไม่ว่าจะถามผู้ประกอบการบาติกกี่เจ้ากี่เจ้าเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาอยากวาดทะเลทั้งนั้น มันคือสิ่งที่ใกล้ตัวเขา มันเขาเกิดมาเจออย่างเงี้ยเขาสามารถถ่ายทอดได้ดีที่สุด ผมก็เลยตั้งชื่อคอลเลกชันว่า The Pelagic อะนะคะก็มันเป็นองค์ประกอบเกี่ยวกับท้องทะเลทั้งหมดเลย แล้วก็ถ่ายทอดด้วยกระบวนทัศน์เราเองอะมุมมองใหม่ๆที่ไม่ต้องปลาออกมาเป็นตัวกุ้งออกมาเป็นตัวอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เดี๋ยวชอบชุดแรกเลยค่ะ ชุดที่ใส่กับกางเกง แล้วก็เป็นชุดที่เป็นผ้าสีออกส้มๆมาค่ะแล้วก็ยาวไปอันนั้นไม่เดี๋ยวสามารถใส่ได้ในชีวิตประจำวันเลยแล้วอยากใส่มาก
กว่าจะมาเป็นผลงานแฟชั่นโชว์ที่เราได้เห็นกันไปนะคะ อาจารย์ฐากรต้องมีการทดลองเทคนิคต่างๆ มากมายค่ะ ประมาณ 30 ชิ้นเลยทีเดียวนะคะ ที่ใส่เทคนิคหลากหลาย อย่างผืนนี้จะเป็นการขยุมผ้าแล้วก็โรยผงสีลงไปค่ะ ก่อนที่จะเติมแรงบันดาลใจนะคะ ด้วยการใส่เรื่องราวเกี่ยวกับท้องทะเลค่ะ เวลาร่วม1 ปีที่อาจารย์ฐากรลงพื้นที่ชุมชนผ้าบาติกจังหวัดกระบี่และภูเก็ต เพื่อสร้างสรรค์คอลเลกชันเสื้อผ้า ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการพัฒนามรดกภูมิปัญญาผ้าบาติกแดนใต้ สู่ผลิตภัณฑ์เครื่องแต่งกายร่วมสมัย ตั้งโจทย์ไว้ว่าจะทำอย่างไรให้ชุมชนสร้างสรรค์ลายผ้าได้ด้วยตัวเอง จึงคิดเทคนิคที่ทำได้ง่ายให้ผู้ประกอบการนำไปใช้ได้จริง ความทุ่มเทยังเป็นผลให้ค้นพบคำตอบของชีวิตนักออกแบบ เป็นที่มาของนิทรรศการ Spiritual Eternity รวบรวมผลงานที่ผ่านมา ที่สร้างชื่อคือเทคนิค Interknit Fabric การถักผสมทอด้วยวัสดุหลากชนิด ตลอดจนงานพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชน เช่นการวาดเส้นเทียนอย่างละเอียดของกลุ่มไทยบาติก ตำบลเขาคราม จังหวัดกระบี่ การจัดวางลายให้กับงานผ้ามัดแต้มอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น หรือจะเป็นผ้าพิมพ์ลายยางกล้วย ต่อยอดภูมิปัญญาผ้าย้อมหินโมกคัลลานจังหวัดเชียงใหม่
สอนหนังสือด้วยกันเนี่ยก็จะมีความรู้สึกว่าเด็กคนนี้เป็นคนขยันนะแต่ก็ไม่คิดว่าจะเบอร์นี้ เพราะว่าไม่เคยดูผลงานของอาจารย์ฐากรมาก่อนเลย นี่เป็นงานแรกที่ได้มาดูเพราะมีความรู้สึกว่าคาดหวังเบาๆ เพราะว่าทำงานด้วยกันมันก็รู้ว่าเขาเป็นคนขยันเนาะเขาใส่ใจในตัวเด็ก แต่ว่าพอมาวันนี้ได้เห็นงานแล้วก็นับถือ ถือว่าเป็นตัวจริงคนหนึ่งเลยค่ะ
Spiritual Eternity ก็คือโอ้โหก็ตรงๆครับก็คือจิตวิญญาณมันเป็นนิรันดร์คือ ผมค้นพบตัวเอง ในระยะเวลาการทำงานนะครับว่ารู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไมเราไม่เห็นเหมือนกับว่ามันไม่รู้สึกเหนื่อยกับงาน ก็เลยคิดว่าเอ้ยเราคงค้นพบจุดที่เรามีความสุขแล้วละมั้งคือเราสามารถอยู่กับมันได้ทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อีกก้าวในการสร้างนวัตกรรมสิ่งทอคือแผนการศึกษาต่อระดับปริญญาเอก ซึ่งอาจารย์ฐากรมองถึงการสร้างความยั่งยืนในรูปแบบอัพไซคลิงที่เล่นกับวัสดุประเภทโลหะ และยังมีแผนทำงานสร้างเวที เปิดโอกาสให้นักออกแบบรุ่นใหม่ จุดประกายวงการนักออกแบบไทย นิทรรศการ Spiritual Eternity จัดแสดงถึงวันที่ 16 กรกฎาคม 2565 ที่หอศิลป์ร่วมสมัยราชดำเนิน อัญชลีโปสุวรรณ ThaiPBS รายงาน